สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรากำลังนั่งเรือ ข้ามฟากจาก ฝั่งท่าแขกหรือแขวง khammouane นะครับจะกลับฝั่งนครพนมครับ ตรงนู้นก็จะเป็นท่าเรือครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินครับ ตอนนี้เป็นเวลา อ่าห้าโมงเย็นห้าสิบเจ็ดนาทีครับประมาณเกือบหกโมงนะครับบรรยากาศครับ ก็ใครอยากมาเที่ยวฝั่งท่าแขกหรือแขวง khammouane มาง่ายๆครับ นั่งเรือข้ามมาค่าเรือไปกลับร้อยยี่สิบค่าเข้าลาวก็ประมาณ ร้อยหกสิบไปกลับนะครับ ก็คือตีไปเลยสามร้อย ทั้งค่าเรือและค่าข้าม กลับมา ก็อยู่ไม่ไกลครับ นั่งเรือข้ามฟากมา ก็โรงแรมที่พัก โซนกินเที่ยวก็อยู่ตรงริมโขงครับ หรือใครอยากไปท่าฝรั่งถ้ำนางแอ่นเป็นเล่นชิดลายถ้ำเชียงเรียบหรือไปพระธาตุก็มีรถบริการเหมา จะเป็นสกายแบบตุ๊กๆสามล้อ หรือจะเหมาแบบมาเป็นคณะก็เป็นรถตู้อะไรประมาณนี้ครับ ก็ มาครับ ไปง่ายมาง่าย ไม่แพงครับ ที่สำคัญ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง เบียร์ลาวถูกมากครับ อันนี้เป็นเบียร์อ่าโคเดนเบิร์กครับหนึ่งหกหกสี่ถ้ากินอยู่ที่ฝั่งไทย ประมาณ สองร้อยห้าสิบถ้าเป็นร้านเหล้าร้านเบียร์นะครับ หรือแบบร้านขายส่งนี่มีประมาณร้อยหกสิบครับ อยู่ฝั่งลาวขวดละ สี่สิบบาท เนี่ยผมกินประจำครับ ก็บาง วันก็นั่งเรือข้ามมาเพื่อมากินเบียร์นี้โดยเฉพาะ มาครับ อยากให้มา นี่ก็จะเป็นบรรยากาศครับ รอขึ้นเรือข้ามฟากนะครับ นี่ บรรยากาศครับ
ตลอด ไอ้เขานั้นเขาเรียกว่าเขาอะไรน้องสวยๆเออมันยอดมันแปลกๆดิ
ภูเขาหินปูนครับ
โดๆเขาเลย
เอาเชือกให้ยายหน่อย เอาเชือกให้ยายแน่